สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหวาก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่หวาไปสอบเทียบ GED มา มีใครรู้จักบ้าง GED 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 เนี่ยเป็นการสอบเทียบวุฒิม .6 นะคะของทางอเมริกา ซึ่งถ้าเราสอบเสร็จเนี่ย ก็คือหมายความว่าเราอะจบม .6 แล้วนะคะ เป็นการเทียบวุฒิไปของม .6 นะคะ ก็คือเราจบ High School Grade 12 แล้ว โอเคทุกคนก็ GED นะคะย่อมาจาก General Education Development นะคะ
ทุกคน คือมันเป็นแบบว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ ไม่อยากเรียนที่โรงเรียนหรือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ไปต่างประเทศกลับมาแล้วต้องมาซ้ำชั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคน แต่สำหรับหวาคือหวาแบบคิดว่าเราจะไปเสียเวลาเรียนม.5 ม.6ทำไมในเมื่อเรามีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็แบบว่าความเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ของหวาคือแบบนี้หวาก็เลย เออลาออกมา แต่ว่าหวาไม่ได้ลาออกมาสอบเลยนะคะทุกคนคือหวาสอบไม่เสร็จก่อนแล้วค่อยไปลาออกทีเดียวเพราะว่าเพื่อความแบบว่ามั่นใจของเรา ซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจใช่ปะ
GED มีอะไรบ้าง GED มีวิชาอะไรบ้าง ถูกไหม GED นะคะก็จะมีทั้งหมด 4 วิชา ก็จะมี Mathematics Science Social Study แล้วก็ Listening to Language Art นะคะทุกคน Mathematics เนี่ย วิชาแรกก็คือเป็นวิชาที่
ที่ ก็ไม่ได้ยากมากทุกคนก็คือเป็นพื้นฐานความรู้ของตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 เลย ซึ่งทุกคนอาจจะ ทุกคนแบบต้องมีอยู่ทุกคนมีอยู่แล้วทุกคนไม่ยากอะ่ะ เออก็คือ ถ้าเราแบบฝึกฝึกทำมากๆก็ไปก็ทำได้นะคะ ไปสอบแล้วก็สามารถทำได้นะ
ส่วน Science นะคะ อันนี้เป็นวิชาแรกเลยที่หวาสอบนะคะ ก็คือความรู้พื้นฐานมต้นม .1 ม.2 ม.3 ไม่ได้มีแบบว่าฟิสิกส์เคมี หรือว่าชีวะอะไรต่างๆของมปลาย
ก็อาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าก็คือไม่ได้ยากถ้าเราตั้งใจอ่านอะถ้าเราตั้งใจทำมันทุกคนมันก็ทำได้อยู่แหละ
ต่อไปนะคะเป็น Social Study ซึ่งวิชาเนี้ยทุกคน
คือหวังว่ามันก็เริ่มยากขึ้นมานิดนึงเพราะว่า social study เนี่ยมันจะเป็นแบบเกี่ยวกับพวกแบบว่า government history กับของทางอเมริกานะคะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นของอเมริกาใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าแบบเออเราจะมาสอบประวัติศาสตร์โลกของไทย ซึ่งแบบไม่ใช่ถูกไหมเราก็ต้องแบบไปศึกษาเรื่องของเขาแล้วเราก็ไปสอบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้แบบ basic พื้นฐานนิดหน่อยเราก็สามารถไปทำได้แล้วทุกคน
ต่อไปเป็นวิชา Listening to Language Art ใช่ไหมทุกคนคือ
คือรู้สึกว่าวิชาเนี้ยยากสุด คือแบบตอนแรกที่แบบหาข้อมูลอะคิดว่าเออวิชานี้คงแบบชิวๆใช่ปะแต่เปล่าเลยจ้า
รู้ไหมว่านี่สอบไปกี่รอบ สอบไป 3 รอบนะคะทุกคนก็จะผ่านรอบเดี๋ยวบอกก่อนว่า listening to language art เนี่ยคืออะไร คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ซึ่ง
Listening through language art เขาก็จะให้แบบว่า passage มานะคะ ประมาณ 6 passage แล้วก็ให้เราอ่านแล้วก็ตอบคำถามนะคะ แล้วก็จะมี part writing ด้วยก็คือเป็นการเขียน essay ตามหัวข้อที่เขาได้มานะ ก็อย่าลืมจำ essay ไปด้วยนะทุกคน
โอเค พูดไปแล้ว4วิชามีอะไรบ้าง มาถึงกันแบบว่าขั้นตอนการสมัครนะคะทุกคนว่าสมัครยังไง ซึ่งตอนนี้ GED อ่ะคือประเทศ
ไทยอ่ะเขาแบบเขาเยอะอะทุกคนเข้าใจปะ เขาคือเขาไม่ได้เยอะหรอกเขาแบบมีกฎเพิ่มจากประเทศอื่นไม่ต้องทำแต่ว่าประเทศไทยต้องทำ
คือการสอบ GED Ready นั่นเอง GED Ready คืออะไร GED Ready เนี่ยก็คือจะค่อนข้างเหมือนกับตัวข้อสอบจริง แต่ว่าจะเป็นแบบการทดสอบมากกว่า การทดสอบก่อนที่เราจะไปสอบจริง
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย GED Ready เนี่ยจะต้องผ่าน 155 ขึ้นไปใช่ไหม แต่ว่าถ้าสอบจริงอะ145 ขึ้นไป ซึ่งเหมือนแบบเขาทำเกณฑ์มาให้มันสูงๆ เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าเออเราไปสอบแล้วเราจะผ่านนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าสอบ 155 ขึ้นไปทุกวิชาก็คุณก็คือสามารถ schedule test ที่เราจะไปสอบได้เลยนะ
GED Ready นะคะ ทุกคนสามารถสอบออนไลน์ที่บ้านเลยก็คือคุณซื้อไปสี่วิชาใช่ไหมคุณจะเปิดคอมเปิด iPad เปิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือสอบตอนไหนก็ได้ที่บ้านนั่งแบบนั่งตรงนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมี consent form ทุกคนคือถ้าใครอะอายุต่ำกว่า 18 ปีใช่ไหมคืออย่างว่าอายุ 16 16 แล้วแบบก็ส่งไป consent form
Consent form นะคะก็คือใบที่ต้องให้ผู้ปกครองอนุญาต ว่าแบบเออลูกคุณจะไปสอบนะคุณโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือปริ้นออกมาแล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นหรือไม่ก็โหลดเป็น PDF แล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นได้เลย
เซ็นได้เลยเดี๋ยวว่าจะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะคะตึ้งตึ้งอือหือก็พอเราให้ผู้ปกครองเสร็จแล้วใช่ไหมเซ็นเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ส่งไปทางอเมริกาของเขา ซึ่ง
คือหวาก็จะมีtrick เล็กๆนะคะ ก็คือถ้าอยากได้เร็วๆใช่ไหมทุกคน ส่ง live chat ไป ซึ่งตอนแรกหวาเองอะก็คือแบบเอ้ยทำไมมันนานจัง ตอนแรกจะโทรไปแหละ แต่ว่ามันก็ต้องแบบเสียเงินนู่นนี่ใช่ไหมก็เลยเออ live chat ไปดีกว่า พอ live chat ไปก็คือวันรุ่งขึ้นก็คือได้ approve เลย approve หมายความว่าเราสามารถจองข้อสอบจริงได้แล้วนะคะ
โอเค พอหวาสอบผ่านไปหมดทุกอย่าง ก็ถึงขั้นตอนที่จะต้อง print ใบ transcript แล้วก็สั่งใบ diploma มานะคะ ซึ่งใบ transcript เนี่ยเขาก็จะส่งเป็น PDF เป็นไฟล์มาให้แล้วนะคะ ก็คือว่าโหลดมาแล้วนะคะ เป็นอันนี้ตึ้งนี่ก็คือใบ transcript ของเรานะคะว่าเราอะสอบแบบสอบอันนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ สอบอันนี้วันไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวหวาจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะคะตึ้งส่วนใบ diploma นะคะ ทุกคนเราต้องสั่งนะ
ทุกคนใบเนี้ยหวาจำไม่ได้ว่าหวาจ่ายไปเท่าไหร่ ก็ประมาณพันไม่เกิน1,500ไหมไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้จะเป็นใบ diploma นะคะ ก็คือจะส่งมาจากอเมริกาเลย ซึ่งเขาจะส่งผ่าน FedEx นะคะทุกคน อันนี้คือหวาเพิ่งได้เมื่อวานเลย สั่งไปประมาณแบบ3 ถึง 5วันก็มาส่งแหละ
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าใบ diploma เป็นยังไง อ่ะให้ดูของจริงแบบนี่เลย นั่นแหละทุกคน มันก็ไม่มีอะไรยากเลยเว้ย ถ้าใครอยากดูมากกว่านี้ก็บอกได้นะ แบบ แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้เก่งนะทุกคนคือ แต่ว่าเราก็สามารถผ่านมาได้ซึ่งแบบ oh my gosh
ถ้าแบบอยากรู้ detail เพิ่มรายละเอียดเพิ่มอะไรเงี้ยว่าก็พอบอกได้อยู่นะคะทุกคนเพราะว่าเราก็เตรียมตัวมานานพอสมควรสำหรับใครที่แบบว่าอยากดูอีก ก็บอกกันมาได้นะ ไม่เคยทำคลิปแบบนี้เลยที่แบบดูมีสาระอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้จะมีคนดูไหมดูกันด้วยนะคะโอเคทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะแต่ว่าแบบถ้าแบบ detail แบบว่าเตรียมสอบยังไงอะไรเงี้ยก็ถามได้นะเพราะว่าเราก็เตรียมสอบแบบหลายวิธีอยู่เหมือนกันจริงทำมาหมดแล้วทุกคน โอเคแค่นี้แหละวันนี้บ๊ายบายนะ